กำลังมองหาเกมพาสกันอยู่หรือเปล่า แนะนำ Starbucks Stone Gift เกมพาสราคาถูก ส่งไว Robux กลุ่ม เข้ากลุ่ม สิบห้า วันสั่งซื้อได้ทันที ไก่เทพหลากหลายใน Roblox มีให้เลือกมากมาย เข้าไปดูในเว็บได้เลย และมีบริการฟาร์มเกมต่างๆ มากมาย เกมดังหลากหลายเกม ลิงก์อยู่ใต้ description จัดไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ThoMOneNight นะครับ ก็อยู่กับอ่าคลิปแนะนำเกมเปิดใหม่นะครับ เกมนี้ผมก็รอคอยอยู่นะครับ ก็เป็นเกมแนวอ่า Anime Fighter นะครับ ก็ชื่อเกมว่า Anime Fight นะครับ เกมกำลังจะเปิด test วันนี้นะครับอ่าก็เลยมาอัดคลิปแนะนำนะครับ ก็อ่าเนี่ยประกาศแล้วนะครับ ประกาศเมื่อตอน สิบโมงนะครับ ก็จะเปิดให้ test นะครับ Early Access วันนี้นะครับ ส่วนใครที่อยาก Early Access นะครับ ก็เดี๋ยวผมลิงก์อ่าทิ้งลิงก์ Discord ไว้นะครับ ทิ้งลิงก์ Discord ไว้และน้องเข้าอ่า Discord มานะครับ เสร็จแล้วให้น้องกดอย่างนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วกดเชิญคนนะครับนะเดี๋ยวรอสักพักนะครับ มันจะขึ้น มันจะขึ้น อ่า เรากดแก้ไขนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น อ่า ไม่ ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดครั้ง หมดอายุไม่ต้องหมดนะครับ แล้วกดสร้างนะครับ กดสร้าง เออ แล้วกดคัดลอกไปนะครับ และเอาลิงก์นี้ไปให้เพื่อนนะครับ ไปให้เพื่อนนะ อ่า ก็สมมุติว่าถ้าเราได้ลิงก์มานะครับ มันก็จะเป็นลิงก์ส่วนตัวของน้องนะครับ นี่ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ แต่คนไม่เหมือนกัน น้องก็เอาไปให้เพื่อนกดหรือว่าสมัคร ไอ ดี มากดนะครับ ฟังให้ดีนะ เมื่อน้องเข้า Discord มาอย่ากดออกนะครับ ไอ ดี ไก่อะเข้ามาอย่ากดออกทิ้งไว้ก่อนนะครับ จนกว่าจะได้ อ่า คน <laughs> จนกว่าจะได้ยศนะครับ เพียงแค่สามคนนะครับ นี่แค่สามคนจะได้ Early Access นะครับ รูปแบบเกมเป็นประมาณไหนนะครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือความพลิ้วไหวหรือความสวยนะครับ ความสวย อ่ะ ขึ้นเปล่านะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน Discord อ่ะ เนี่ย ภาพมันสวยนะครับ ภาพมันสวย ผมว่า feeling มันโอเคเลยนะ เนี่ย อ่า รูปแบบก็เหมือนทั่วไปนะครับ ทั่วไปนะครับ ทั่วไปก็คือเปิดไข่ อ่า มี อ่า เปิดไข่ หน้าเปิดไข่อยู่ไหน อ่า ไอ้นี่ก็คือ ไอ้นี่ นี่คือฉากนะครับ นี่คือฉาก อ่า มี มีเปิดไข่ให้ดูนี่ เนี่ย นี่มีเลเวลหนึ่งนะครับ มีหนึ่งเลเวลหนึ่งเห็นปะ รูปแบบลื่นนะ พลิ้วไหวสวยนะครับ ภาพ ผมว่าใช้ได้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเกมแนวเปิดไข่ ผมมีรูปเปิดไข่อยู่ไหนว่า เอาไปแปะไว้ที่ไหน รูปเปิดไข่ นี่นะครับ เนี่ยมีเปิดไข่ แป๊บนึงนะมันยังไม่โหลด เนี่ย เออ การเปิดไข่มี shiny ด้วยนะครับ มี shiny ด้วย เออ เดี๋ยวขออนุญาตไม่รู้ลิขสิทธิ์เปล่า อ่า แล้วก็มี auto deliv ก็มีนะครับ auto deliv เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเขาจะเปิด auto deliv ให้ดูนะครับ อืม นี่ เปิดแบบ auto deliv นี่ เปิดแบบ auto deliv ปั๊มปั๊มนี่ นี่เห็นปะข้างล่างมีการันตีด้วยนะครับ มีการันตี เห็นปะห้าร้อยเอง Legendary แค่ห้าร้อยตัว ก็โอเคนะ รูปแบบเกมใคร อ่ากำลังติดตามเกมแนวนี้อยู่เกมนี้น่าสนใจมากนะครับ ก็ Early Access วันนี้นะ อย่าลืมนะครับ เนี่ยประกาศแล้วนะครับ Early Access วันนี้นะรีบไปทำนะครับ รีบไปทำก็อย่างที่ผมบอกนะครับ กดนะครับคำเชิญสร้างเสร็จแล้วเอาไปให้เพื่อนกดหรือว่าสร้าง ไอ ดี มากดเองนะครับ สาม คนได้ Early Access นะครับ เจ็ด คนนะครับ จะได้ Starter Pack ด้วยนะครับ ก็ทำกันเยอะๆ แล้วเจอกันไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ